สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาชิมมะเขือเทศสดๆจากสวนนะคะ ที่เห็นแต่งตัวติดกิ๊บอย่างนี้ก็คือจะออกกำลังกายนะคะทุกคนเริ่มออกกำลังกายแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าหุ่นจะกลับมาเพละแล้วนะคะ เดี๋ยวเล่าที่มาของกิ๊บเยอะหน่อยนะคะ จริงๆแล้วสมัยเป็นครูเนาะเป็นเป็น nickname ที่ครูใหญ่ตั้งให้สมัยเป็นครู ครูใหญ่จะให้เด็กอนุบาลเรียกเราว่าครูกิฟนะคะ อันเนื่องมาจากว่าชื่อจริงของเราอะถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษมันจะแปลว่ากิฟเนาะเป็นของขวัญอะไรประมาณนี้แหละ อืม นั่นแหละ แล้วอย่างหนึ่งเราก็ชอบติดกิฟด้วย เป็นคนที่ชอบซื้อกิฟแล้วก็ติดกิฟเยอะมากเลยนะคะ เอาละจบ story เรามาชิมมะเขือเทศกันดีกว่านะคะ ลูกที่หนึ่ง อืม กรอบ อร่อย รสธรรมชาติ หวานธรรมชาติ อืม อร่อยค่ะทุกคน วันนี้อากาศร้อน อากาศดี ก็อยากจะได้ผิวแทนนิดหน่อย <laughs> ขอบคุณในมิตร ขอบ <laughs> ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ขอบคุณเพื่อนที่น่ารัก ขอบคุณมากจริงๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ